ต่อท้าย แต่ถ้าไม่มี that นะ ต้องตามด้วย noun เท่านั้น ความหมายไอ้สองตัวเนี้ยเหมือนกันนะคะ แปลว่า ทั้งทั้งที่ ถูกไหมทั้งทั้งที่ จุดจุดจุดนะคะ เท่านั้นเอง จบ อันนี้คือการใช้ conjunction แล้วก็ดูเรื่องความหมายด้วยเล็กน้อยนะคะ ทีนี้เนี่ย จริงๆ ในหน้า204 5 6 7เหล่านี้ค่ะ กูตั้งใจว่าจะไม่ให้เล่นจดแต่มันคงไม่ทันมั้ง เดี๋ยวครูจะขึ้นเว็บให้เลย เราไปปริ้นเลยละกัน ง่ายกว่าป่ะ ง่ายกว่านะ <laughs> เพราะว่าดูท่าทางเราก็คงจะเหนื่อยอ่อนอิดโรย ดู example กันนิดนึงค่ะ ข้อ1ไม่น่ายากนะข้อนี้หัวข้อนี้มันต้องผิดอยู่ข้อเดียวแหละ ตอบข้ออะไรลูก ตอบข้ออะไรคะ ตอบข้อ1จริงๆอันเนี้ยผิดเรื่องความหมายแก้เป็น besides นะคะ besides แปลว่านอกจาก นอกจาก asthma นี่มันเป็นโรคหอบหืดนะ อันนี้เป็นการผิดเรื่องความหมาย แก้จาก despite เป็น besides นั่นเอง นอกจากนะคะ ต่อมาข้อ2ข้อ2อ่ะว่าไงลูก ข้อ2นี่อะไรคะ ผิดข้อ ผิดข้อ ผิดข้อ3เพราะ both ใช่ไหม ต้องใช้กับ and จบ both กับ and นะคะ เก่งมากสุดๆ อ่ะ ผ่านนะคะ5เรื่องแล้ว หนูปรับระดับสมองตัวเองนิดนึง ไปทบทวนไม่ยากนะคะ error จะเล่นประมาณนี้ที่เขามักจะชอบออกกัน อย่างที่บอกว่าหนูทำ error นะลูก ไม่ต้องซีเรียส อ่านให้จบประโยค แล้วดู choice ทีละ choice หนูเปิดไปหน้า 208 เลยค่ะ หนูเปิดไปหน้า 208 เลยนะคะ 208 เนี่ย ก็เหลืออีกประมาณกี่เรื่อง 4 เรื่องกันเลยทีเดียว แต่ว่าเดี๋ยวไปอย่างรวดเร็วนิดนึง เพราะเรายังมีเรื่องต้องเยอะต้องคุยกันนะคะ ทีนี้เนี่ย อันแรกหัวข้ออีกอันนึงข้อ 6 เป็นเรื่องของการใช้ number ใช่ป่ะ การใช้ number นี้ที่หมายถึงการบอกจำนวนนั่นแหละ ก็คือการใช้พวก countable noun uncountable noun หรือว่าไอตัวพวก เดี๋ยวนะทำไมเป็นหน้าครูสังงานออกกลับมาแล้ว โอเคค่ะ <laughs> อ่ะนิดนึงเบลอเบลอคิดว่าพี่เขานะคะดูต่อ อันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการใช้คำนามเอกพจน์คำนามพหูพจน์สลับกันนะคะ หรือว่าไอตัวพวกตัวบอกจำนวนทั้งหลายนะคะ หรือว่าการใช้การเติม s การไม่เติม s ทั้งหลายเราเนี่ยรวมเรียกเป็นเรื่องของ number หมดเลยนะคะเท่านั้นเอง อันนี้หนูไปลองอ่านทบทวนดูนะคะ อันนี้เขียนตัวอย่างบรรยายให้ค่อนข้างละเอียดเหมือนกันนะคะ ทีนี้ คร่าวๆเนี่ยดูในข้อ 1 ข้อ 2 ก่อนเหล่าคำเหล่านี้หนูต้องใช้เป็นถูกไหมใช่ป่ะ เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วเนอะ a number of นะคะ a couple of หรือแม้แต่ a few ก็ตามเหล่านี้จะต้องใช้ตามด้วยอะไรนะคะหรือว่าคำเหล่านี้ต้องตามด้วยอะไร เป็นต้น ไปทบทวนดูแล้วก็จำตามนี้เลยนะคะต่อมาอันที่3นะคะ คือเนื่องจากเอาคำประเภทที่นับไม่ได้ไปเติม s ใช่ป่ะ ก็ตามนี้เลย information furniture goals deers ตามนี้เลยนะคะ หรือเป็นพหูพจน์อยู่แล้วเอาไปเติม s อีกนะคะ รวมไปถึงการใช้ compound noun ผิดรูป ตามนี้เช่นเดียวกัน อันนี้หนูไปอ่านเองนะลูก อ่านได้ไหมอ่ะหรือใครอ่านไม่ออกคะ อ่านออกนะ โอเค ต่อมานี้นิดนึง อันนี้นะลูก ไหนใครต้องท่องบ้างว่าไอ้ hundred of เนี่ย ผิดจำได้ป่ะ เคยท่องไหมลูก หนูเคยท่องป่ะ ไม่เคยสนใจเลยเลยใช่ไหมคะใช่ไม่สนใจเลยเลยใช่ไหมลูก นิดนึง ไอตัวเหล่านี้ค่ะ มันคืออะไรคะ ตัวอะไร บอกจำนวนถูกไหมนะคะคำเหล่านี้มันเป็นการบอกจำนวน บอก 100 บอก 1,000 บอก 1 ล้านนะคะ ทีนี้นะ นิดนึงนะคะ หนูคร่าวๆ สมมุติถ้าเขียนว่านักเรียน 200 คน อย่างนี้ ครูถามว่า 100 ตรงเนี้ยเติม s ไหม เติมไหม เติมไหมลูก ไม่เติม เพราะว่าถ้าใช้กรณีนี้นะ มันจะเป็นเหมือนกับการใช้ adjective มาขยาย ถูกไหม adjective มาวางไว้หน้า students เพราะฉะนั้นเราเติม s ที่ adjective ไหม เติมไหม ไม่เติม แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของ hundred แล้วตามด้วย of อย่างเงี้ย หนูจะใส่ลอยๆ ไม่ได้นะคะ มันเป็นเหมือนกับคำนามปกติคำนามในภาษาอังกฤษเนี่ย มันจะต้องมีการใส่ article หรือว่าการใส่ s เพื่อบอกถึงว่าเป็นพหูพจน์ ถูกไหม เพราะฉะนั้นการอยู่หน้า of กรณีหนึ่งตรงนี้มันเปรียบเป็นเหมือนคำนาม เพราะฉะนั้นต้องมีการเติม s นะคะเท่านั้นเอง อันนี้หนูก็ลองเข้าใจแล้วลองเอาไปใช้ แล้วก็สังเกตดูข้อสอบว่ามีถามเรื่องพวกนี้หรือเปล่านะคะเท่านั้นเองคร่าวๆอ่ะดูตัวอย่างข้อสอบเลย example ข้อหนึ่งตอบอะไรคะ The vast majority of automobile use liquid cooling systems for their engines. ข้อหนึ่งตอบ ตอบแฮะแฮะแฮะตอบข้อ เก่งมาก ตอบข้อ2นะคะ อันนี้นะลูกจำไว้เลยนะ อันนี้แปลว่า แปลว่า ส่วนมากหรือส่วนใหญ่นั่นเอง the vast majority แปลว่าส่วนมากหรือส่วนใหญ่นะคะ และมันถือว่าเป็น plural ข้างหลังตรงนี้ต้องมีการเติม s จบนะคะ เวลาหนูเจอประโยคยาวๆใน error เนี่ยนะ แล้วประธานมันมี of อยู่นะคะ บอกเทคนิคเคล็ดลับนิดนึง ถ้าหน้า of ประธานนะลูก ถ้าหน้า of นะ เป็นตัวบอกจำนวน แบบเนี้ย เป็นตัวบอกจำนวนเป็นตัวพจน์อะค่ะ แสดงว่า main noun อยู่ไหนลูก main noun อยู่ไหน main noun อยู่ด้านหลังถูกไหม main noun ก็คือจะอยู่หลัง of นะคะ อยู่หลัง of เผื่อเอาไปดูพวก agreement ได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าหน้า of เป็นคำนามนะคะ แสดงว่าไอเนี่ยแหละคือ main noun นะคะ ตัดหลัง of ทิ้งได้เลยเป็นแค่ติ่ง ติ่งมาขยายเท่านั้นนะคะ เอาไว้เผื่อเราไปดูเรื่องของ agreement between subject and verb ด้วยนะคะ บอกไว้ก่อนเท่านั้นเอง เสร็จแล้วดูตัวอย่างข้อ 2 เลยนะคะอ่ะจะทันไหมลูก ทันเนาะนะคะ main noun เนี่ยมันช่วยทำให้เราทำข้อสอบได้ง่ายขึ้นดู agreement between subject and verb ได้นะคะเราก็ลงไปถึงแบบเอามาดูว่าใช้ถูกหน้าที่ไหมอะไรยังไงดูเรื่องของการเติม s อะไรเงี้ยได้ด้วย ตัวอย่างข้อ 2 เปลี่ยนได้เลยนะนะคะ ข้อ 2 ตอบลูก เอาติ่งดูแล้วก็ตอบเลย ตอบเลยคะ100 เติม s จบนะคะ 100 เติม s จบ ต่อมาไปเร็วมาก pronoun อย่างที่บอกคือคำสรรพนาม เวลาเราจะใช้คำสรรพนามมันก็จะต้องสอดคล้องกับตัวที่เราไปแทนใช่ไหมจะใช้แบบผู้หญิงใช้ he ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เป็นกรรมก็ต้องใช้ her อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้แหละก็คือเรื่องการใช้ pronoun ผิดนะคะ อันนี้หนูไปอ่านได้เลยนะ หนังสือมีให้นะคะ ดูตัวอย่างเลยดีกว่า อ่ะ อันนี้ผิดข้อ ข้ออะไรคะ ข้ออะไรลูก ข้อหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของ relative pronoun อันนี้แก้เป็น อะไรคะ who ถูกไหมแก้เป็น who นะคะ แก้เป็น who เพราะว่าอันนี้เป็น ผู้กระทำใช้ whom ได้ไหม ไม่ได้ whom เป็นกรรม งงไหมลูก whom เป็นกรรม ไม่ต้องงงจำไปซะว่า whom เป็นกรรมจบ งงไปไม่เกิดประโยชน์นะคะ อย่างงงเลยเชื่อครู ต่อมา ข้อ2 Almost all the reserve water which was used during the summer ข้อนี้ตอบผิดข้อ ผิดข้อ ผิดข้อ 3จำไว้นะลูก error ข้อสอบมันจะต้องเป็นประโยคสมบูรณ์ประโยคนึง ถ้าหนูอ่านจบอันนี้แล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นประโยคสมบูรณ์เพราะมันไม่มี verb แท้ ที่ไม่มี verb แท้เกิดเนื่องจากอีตัว which เนี่ยแหละ มันมาทำหน้าที่เกินไอ้ which ตรงนี้มันจะแปลว่าอะไร ที่หรือซึ่งใช่ป่ะ ใช่ไหม มันจะมารับกับ verb ตัวนี้ ถูกไหมทำให้ไอประโยคนี้กลายเป็นแค่ประโยคขยาย water เท่านั้นเอง ถูกไหมมันจึงไม่ได้เป็นประโยคสมบูรณ์ จึงผิดที่ which นะคะ error จะต้องเป็นประโยคสมบูรณ์ประโยคนึง ดังนั้นจึงต้องตัด which ทิ้งเพื่อให้ was used เนี่ยมันมารับกับ water ให้กลายเป็น verb แท้ของประโยคนะคะ เท่านั้นเอง which ตัดทิ้งซะจบ ต่อมาเรื่องที่ 8 ไม่ค่อยออกหรอกกากมากนะคะ ก็คือเรื่องของการใช้ article ผิด article เนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันมี a and the ใช่ไหมเอาง่ายๆเลยปกติเราใช้ an กับคำที่นำหน้าออกเสียงเป็นออ่างอะนะคะ ไม่ว่าจะสะกดยังไงก็ตาม แต่ถ้าเป็นออกเสียงออ่างปุ๊บเราใช้ an แบบนี้เป็นต้น นะคะ อย่างเงี้ยง่ายๆอย่างเงี้ย อันนี้อ่านว่า เอาเลยคะ heir แปลว่า ทายาทต้องใช้ an heir นะคะ เท่านั้นเอง ง่ายๆไม่มีอะไรเลย article นะคะ กากมากข้ามค่ะ <laughs> example ข้อหนึ่งตอบค่ะ อ่ะ ตอบได้เลย ตอบข้อ อะไรลูก ข้อ5ใช่ไหม an organism จบนะคะ ข้อ2ตอบข้ออะไรเอ่ย At the end of the Civil War, the United States was ready to resume with a roaring surge the westward expansion which had been interrupted for 4 years. ตอบข้อ At the end ตก article the นะคะเท่านั้นเอง error นะลูกถ้าใครทำแล้วตอบไม่ได้ ไม่ต้องซีเรียส คือหนูไม่เคยรู้มาก่อนไง หนูดูดูไปฝึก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 เดี๋ยวหนูจะทำเก่งเองนะ error มันเหมือนอารมณ์เหมือนเลขอะแหละ หนูไม่เคยเจอโจทย์แบบนี้ ถ้าหนูฝึกไปทำไปเยอะๆนะ หนูจะพลิกแพลงได้เองนะคะ เหมือนกันภาษาอังกฤษมันไม่ยากนะคะ อ่ะ สุดท้าย preposition ไอ้เรื่องนี้ยากจริงอะไรจริง บอกไว้นิดนึง ถ้าเกิดว่า ประมาณว่าสมมติหนูเดาแล้วเนี่ย หนูดู choice ทุก choice แล้วนะ เรารู้สึกว่า choice ทุก choice เนี่ย มันแบบถูกหมด แล้วมันบังเอิญมี choice หนึ่งเป็นเรื่องของ preposition เนี่ย ครูขอให้ตอบไอ้เรื่อง preposition ได้เลยนะคะ เพราะว่า preposition มันจะมีการใช้งานที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลากหลายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่เคยทราบมาก่อนก็ได้ว่ามันผิด นะคะ รู้จัก preposition ใช่ไหมลูก คำบุพบท in on at about ทั้งหลาย to for อะไรเงี้ยใช่ไหมจำได้นะนะคะอ่ะดูตัวอย่างข้อหนึ่งก่อนเลย อ่ะเราจะจบเรื่อง error กันแล้วดีใจไหม ดีใจมาก Einstein provides us according to experts in physics with insights about the universe. ข้อนี้ตอบข้อ expert in physics ถูกอยู่แล้วนะคะ ตอบข้อ 5 ใช้ insights of จบ นะคะ อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของแบบ เขาเรียกว่าไงดีเหมือนแบบ การใช้ preposition จริงๆอะนะคะ ข้อ 2 ข้อ 2 คงไม่ต้องไอ้นี่มั้งตอบเพราะ อะไรคะ ตอบเพราะ ข้อ 2 เพราะมัน article อยู่ตัวเดียวถูกปะก็ไม่ต้องอะไรมาก ปกติเราใช้ think think of ใช่ไหมคะ พอเป็น passive ปุ๊บ ก็ เวลาแปลเป็น passive เนี่ย ห้ามตัด preposition ออก ต้องไว้ preposition เสมอ is thought of ประมาณนี้นะคะ แปลเป็น passive ก็ห้ามตัด preposition ทิ้งซะนะคะ จริงๆแล้วมันก็เกิดมาจากว่า someone think that the concept of natural selection of as a process นะคะ เท่านั้นเองตอบข้อ 2 thought ใช้ of เหมือน think of อะนะคะ เหมือน think of หมดแล้ว โอเค ไหวไหม error กลัวไหม กลัวไหมคะ หมด section นี้ยังเหลืออีกเยอะ อย่าเพิ่ง ใจเย็นๆ หมด error เดี๋ยวก่อนนิดนึงนะคะ ไม่รู้นักเรียนทราบยังตอนแรกเองเนี่ย ตัวของสทศเองใช่ป่ะเขาแจ้งมาว่าไงเขาแจ้งบอกว่า ข้อสอบ O-NET ข้อสอบ O-NET ที่เราสอบกันเนี่ยเขาจะใช้เป็น 5 choice แล้วก็เลือก 1 ข้อถูกไหมคะ ใช่ป่ะ ใช่ไหมลูก ใช่ แล้วหนูทราบไหมว่ามีข่าวดีออกมาใหม่แล้ว ทราบไหม ไม่ทราบใช่ไหมคะ หนูต้องโทรไปสรรเสริญสทศนิดนึงนะคะ บอกได้รวดเร็วมาก บอกหลังจากที่ครูทำแบบฝึกหัดแบบทำ เอกสารชุดนี้เสร็จแล้ว เขาเพิ่งแจ้งมาเมื่อไม่กี่วันมานี้ ขอย้ำว่าไม่กี่วันมานี้ว่า ยกเว้น part error ยังคงลักษณะเดิม จบข่าว โชคดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ คงลักษณะเดิมคือยังไงคะ ยังไงลูก ตบมือ ตบมือนี่คือดีใจเหรอคะ หนูดีใจเหรอลูก ง่ายหรือยากกว่ากัน ยากกว่าหรือง่ายกว่า แบบเดิมเนี่ย ครูก็ใส่อยู่ในข้อสอบเก่ามาให้นะคะ มันจะอยู่ในหน้า หนูดูเปิดหน้า 212 หนูเปิดหน้า 212 อ่ะ ก็คือ แบบตอนแรกที่เขาบอกมา มันจะเป็น 5 เลือก 1 ถูกป่ะ แต่บังเอิญเขาก็บอกว่าเฮ้ยแบบ มันอะไรนะ มัน ผิดพลาดทางเทคนิคยังไงไม่ทราบอะค่ะเขาก็ออกมาแจ้งใหม่ว่า ใช้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะของ 16 choice คือข้อหนึ่งหนูต้องเลือกให้ถูกทั้ง A แล้วก็ B ด้วยนะคะ เดี๋ยวครูหาสไลด์นิดนึง มีพี่เขาถามว่าอาจารย์ใช้สื่อการสอนอะไรคะ ใช้เป็นแบบ PowerPoint หรือเปล่า ใช้อะไรหรือเปล่า อ๋อไม่ค่ะ เดี๋ยวเอา Visualizer ตัวเดียว Low Tech ค่ะ ทำอะไรไม่เป็น ดู Low Tech ไหมลูก มาถึงก็แบบปิ้งปิ้งให้ดูเลยอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวนะ อ่ะโอเค หนูดูนะ 212 นะคะ อย่างเงี้ยจะเป็นลักษณะของข้อสอบแบบเก่า ก็คือว่า ให้โจทย์มาจะมีแค่ 4 ตัว A B C D แต่จะต้องแก้ด้วยว่าแก้เป็นอะไร ใช่ไหมคะ อันนี้คือแบบเก่าแล้วก็เหมือนเดิม error ก็ใช้วิธีเดิม แล้วจะต้องตอบให้ถูกทั้ง 2คำตอบ คือหนูเลือกถูกแล้วว่าข้อไหนผิด หนูยังต้องเลือกให้ถูกด้วยว่าแก้เป็นอะไร หนูว่าแบบไหนดีกว่ากัน แบบไหนดีกว่ากัน แบบไหนดีกว่ากันคะ แบบใหม่ดีกว่า แบบใหม่ที่ยังไม่ได้ใช้ใช่ปะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ แต่ว่ามันไม่ยากค่ะ เชื่อครูโอเน็ตมันไม่ยากจริง ง่าย ง่ายนะคะ ใช้วิธีเดิมนี่แหละ เพียงแต่ว่าหนูจะต้องมานั่งวิเคราะห์หาวิธีแก้เพิ่มเข้าไปด้วย นอกจากจะรู้ว่ามันผิดแล้วยังต้องรู้ว่ายังไงมันถึงจะเรียกว่าถูกด้วยนะคะไหนดูตัวอย่าง อันนี้เป็นข้อสอบเก่าค่ะ ไม่รู้ทำกันหรือยังเอ่ย อันนี้ตอบเพราะอะไรคะ ตอบเพราะ The simplest way to understand how a jet engine works is to watch air escapes from a balloon. ตอบข้อ A ถูกหรือผิด The simplest way มันก็ดู make sense อยู่ มันก็ไม่ดูผิดแปลกอะไร ถ้าหนูไม่ชัวร์หนูก็ข้ามไปดูข้อ 2 Way to understand ถูกนะคะ way to understand อ่ะใช้ได้ How a jet engine works jet engine works how ใช้ได้ไหม How someone do something how ตรงนี้มันแปลว่าวิธีด้วยนะคะ is to watch air escapes from balloon จริงๆแล้วข้อนี้ง่ายมากถ้าหนูสังเกตนิดเดียว ตอบข้อ D dog เพราะอะไร แต่ข้อ D dog นะเพราะอะไร Is to watch air escape escape มี s ได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นหนูมาแก้ดูข้อ D dog แก้เป็นข้ออะไร ที่เหมาะที่สุดต้องเป็นข้อ 2 นะคะ เวลาเราใช้ verb เหล่านี้ใช้ watch someone watch something หรือ see something เนี่ย มันสามารถตามได้ อ่ะ อธิบายคร่าวๆก่อน watch something ใช่ป่ะ สามารถตามได้ทั้ง verb ธรรมดาหรือ verb ing นะคะ ได้สองแบบ มันอยู่ที่ว่าถ้าเกิดใช้ตัวเนี้ย หมายความว่า เดี๋ยวตัวอย่างง่ายๆเลยนะ I watch a footballer kicking a ball ถ้าเกิดเราบอกเฮ้ยเรากำลังดูนักฟุตบอลคนหนึ่งเตะบอลอยู่ ถ้าเขาใช้ kicking a ball ก็คือว่ากำลังเตะอยู่ เตะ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 อะไรเงี้ย เตะลูกเลี้ยงลูกอยู่ แต่ถ้าเกิดแบบใช้แค่ kick a ball เนี่ยก็คือทำไมคะ มันเตะไปแล้วประมาณนั้นคำว่า ing ในกรณีเนี้ยมันเป็นเรื่องของ continuous ด้วย continuous ก็คือแบบต่อเนื่อง เกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะ อย่างข้อนี้ก็คือแบบเห็นมันกำลังหลบหนีกำลังหลบหนีไปเลยอะนะคะ ก็เลยใช้เป็น escaping นั่นเองจบ สังเกต choice เขาเลยไม่มี escape ธรรมดา เพราะถ้ามีเนี่ยมันก็อาจจะตอบได้ 2 อันนะคะ เท่านั้นเอง เขาเลยใช้เป็น escaping แบบนี้นะคะอ่ะ ยากไหมลูก ยากไหม ยากไม่ยากนะคะ จริงๆ มันไม่ยาก หนูสู้ ใจสู้ รับรองทำได้อยู่แล้ว อย่าไปกลัว การที่เรากลัวก่อนเนี่ย มันทำให้เราแบบตัดกำลังใจเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามกลัวเด็ดขาด โอเค